เป็นพระองค์ที่สามครับวันนี้ เดี๋ยวดูครับเป็นหลวงพ่ออะไร
มาที่นี่เสียงคล้ายๆกับคนเฮ็ดหยังอยู่ข้างบนนี่เนาะอ้าวผมเลยสงสัย ผมสงสัยผมว่าเธอว่าติขึ้นไปบันไดเห็นไหม
ครับ
มานี้มันเป็นเหล็กปิด
มาล็อก อา
ผมก็เลยเดินอ้อมไปคุณเพราะว่าเห็นรถไถเห็นเฮ็ดเนาะ
ครับ
ผมเดินอ้อมพวกหน้าต่างก็คือบ่เปิดเป็นหยังคือยังมีเสียงคล้ายๆกับเสียงคนเฮ็ดหยังอยู่ข้างบน
โรงเรียนนี่เราก็เป็น ไอ้ ไอ้ชมรมโปงลางเนาะ
ครับแม่น
อืม ครับ
เมื่อก่อนเป็นชมรมโปงลางอีหลีนั่นแหละ
ก็ อั่น เด็กน้อยเว้าสู่ฟังดอก ผมก็พึ่งมาอยู่
ครับ
อั่น ว่า อั่น ได้ยินเสียงเล่นดนตรียามกลางค่ำกลางคืน
โบราณครับ สำริดหรือเปล่า อุ้ยมีห่วงด้วย
สวัสดีครับ
นี่ครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง Underground Hunter นักล่าใต้พิภพพบกับผมเบลปีนัทวันนี้เราก็มีแขกรับเชิญครับแนะนำตัวเลยครับ
ตู่ธนพลครับ
ดูท่านพลมี Facebook นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้
ครับ ตู่ธนพลเลยครับ
มีมี YouTube ไหมครับ YouTube ไม่มี
ไม่มีครับ
ครับช่วงนี้ใช้เครื่อง Q30 นะครับเหมือนกัน
ครับ
วันนี้เราก็มาอยู่ที่โรงเรียนร้างนะครับ ซึ่งเราก็ได้ขออนุญาตผู้ใหญ่บ้านแล้วก็คนดูแลแล้วนะครับก็โรงเรียนนี้มีประวัติเนาะ
ครับผม
มีคนเคยถูกยิงนะครับแล้วก็เสียชีวิตแล้วก็ว่าตึกด้านหลังนะครับเคยมีคน เจอเสียงนะ เมื่อวานเมื่อวานคุณตู่ก็มานะครับเมื่อวานก็ได้ยินเสียงไปนิดหน่อย
ครับ ได้ยินเสียง
เป็นโรงเรียนร้างครับร้างมากี่ปีหก
หกปีครับ
หกปีครับ
หกปี
แต่ว่าคนที่โดนยิงตายก็ว่าประมาณยี่สิบปี
ครับ
นะครับโอเคครับเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ เราจะได้สมบัติจากสนามฟุตบอลหรือเปล่าครับเป็นสนามฟุตบอลเก่าโอเคครับไปลุย เจอแล้วครับชิ้นแรกของเราวันนี้ ค่าอยู่ที่แปดสิบเก้า เก้าสิบนะครับโดยประมาณ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าชิ้นแรกจะเป็นอะไร อยู่ลึกเหมือนกันนะ โอ้เจอแล้วครับชิ้นแรกของเรา เป็นเหรียญห้าบาทนะครับวันนี้ประเดิมได้สวยงามโอเค เจอแล้วครับ แต่ค่าเหมือนฝาเลยครับหกสิบ หกสิบ ห้าหกสิบสี่นะ ค่าเข้าฝาเลยมาลุ้นกันครับ โอ้ เป็นพระครับผมอืม อืมสาธุ เป็น หลวงพ่ออะไรเนี่ย หลวงพ่อ สิงห์ ถาวโรครับ ครับเป็นพระองค์แรกของเราวันนี้ครับอืมค่าเท่าฟ้าเลย อืมโอเคครับ
นั่นหกปี
โอ้ยุบยุบมาหกปีแล้วครับอยู่นี่
ครับอยู่มาหกปี
อืม ไอ้คนถึงยิงตายจากจากปีแล้วครับอยู่เนี่ย
โอ้อันนี้ก็บ่
โอ้แต่โดนตั้งหลายปีแล้วครับเป็นยี่สิบกว่าปีแล้วล่ะ
อืม
ที่ถึงยิ่งตายอยู่เนี่ย
เบิ่งหมอลำ
มาเบิ่งมาล่ำไอ้คนหนุ่มดอก
อ๋อ
คนหนุ่มแมน มันจะหูหนวกแน่มันจะหูตึงแน่เวลา
แต่หั้นมีแต่เด็กน้อยนักเรียนล่ะครับเพิ่นมาพ้อทรงได้ยินผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็ ประสบพบเจอ
ผมหูอยู่
โอ้เคยเคยมีคนเจอป่ะครับอยู่เนี่ยคิดว่า
เคยเคยครับเคยเคยมีคนเจอ
อ๋อมาแบบเป็นไหนครับเป็นเสียงคือเป็น
เป็นเสียงครับส่วนหลาย
เป็นเป็นตัวมาเห็นป่ะครับ
บ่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 
อ๋อ
มีแต่เป็นเสียง
เมื่อวาน
เมื่อวานนี่
ยามกลางคืนมันก็
เมื่อวานนี่
บ่เด้อ
เจอเลยครับเมื่อวาน
บ้านนี่เสียงทึ่งครับทึ่งอาคาร
เมื่อวานนี่วันศีลผมจะไปฟังเด้อ
อ๋อ
พอเราไปเอิ้นดังเครื่องข้างเครื่องข้าง
ผมมานั่งอยู่นี่แหละนี่รถผมก็จอดอยู่นี่เนาะ ผมย่างนี่ผมย่างสี่หาเที่ยวได้ที่ที่ผมเที่ยวไปหาหน้านี่
ครับผม
มานี่ผมก็เลยมานั่งมานี่มาที่นี่เสียงคล้ายๆกับคนเฮ็ดหยังอยู่ข้างบนนี่เนาะ
อืม
ว่าผมเลยสงสัย ผมสงสัยผมว่าเทว่าติขึ้นไปบันไดเห็นไหม
ครับ
มานี่มันเป็นเหล็กปิด
มาล็อก อาครับมาล็อก
ผมก็เลยเดินอ้อมไปผมเพราะว่าเห็นรถไถเห็นเนาะ
ครับ
ผมเดินอ้อมผมหน้าต่างผมนึกว่าหน้าขึ้นไปข้างบนซ้ำนี้นะผมว่าสิอยู่ล่องเมืองปุ่นนี่ประเด็นมันแก่ใส่ไว้เด้อ ว่าเนี่ย
ครับ
ไปเบิ่งหน้าต่างข้างนั้นก็บ่มีเปิด
แต่ก่อนนั้นโรงเรียนนี่เราก็เป็นไอ้ไอ้ชมรมโปงลางเนาะ
ครับแมน
เออครับ
แล้วก็นี่เป็นช่วงลมโป่งล่างอีหลีนั่นแหละ
ย้านเด็กน้อยเว้าสู่ฟังดอกผมก็เพิ่งมาอยู่
ครับ
เพิ่นว่าอั่นได้ยินเสียงเล่นดนตรีอะยามกลางค่ำกลางคืน
โอ้ยขนลุก
โรงเรียน
แต่ว่าเมื่อวานนี่ผมสงสัยอีหลีผมย่างไอ้เบิ่งสองเที่ยสามเที่ยผมนึกว่านายเห็นงานอยู่ทางนั้นตำเด้
อืมครับ
ผมยังไปเอื้อนหาอยู่เลย ว่านนี่
โอ้แถวนี้คุณหมดแล้วไงแถวนี้ แถวนี้คุณหมดเลย
หุ้นกับขยะดอกอาจารย์ <laughs> ต้นไม้นะ ยี่สิบเก้า หุ้นกับบ่ฝีมือดอกครับ หามั่วๆ เอาหมองป้ากับท่านเนี่ยบุก
โอ้เดี๋ยวเงินเหรียญบาท เดี๋ยวเงินเหรียญบาท
เป็นว่า
ค่าอยู่ที่เก้าสิบครับผม แปดสิบเก้าเก้าสิบนะครับ โอ้เจอแล้วครับอือหือขึ้นมาแล้วครับเป็นเหรียญห้าบาทครับผม โอเค
ที่บ่ดัง บ่
เว้นเดี๋ยวพ่อ บาทหนึง
โอ้ยเนี่ยเห็นแล้วเห็นแล้ว
<laughs>
ค่าอยู่ที่ห้าโอ้ ยี่สิบห้ายี่สิบหกครับ ดูเหมือนไม่เล็กนะ
นี่เด้
โอ้ เนี่ย เป็นเหรียญบาทครับผม เนี่ยเหรียญหนึ่งบาทโอเค โมพระกับฝาได้งานเนี่ย ค่าอยู่ประมาณเจ็ดสิบแปดนะครับมาลุ้นกันน่าจะเป็นของดีนะ ว้าว เจ็ดสิบแปดแบบนิ่งๆครับนิ่งมาก อยู่ไม่ลึกด้วยนะ เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆขุดนะเผื่อเป็นพระนะ แต่จะเป็นแหวนหรือเปล่าแหวนทอง ต้องค่อยๆนะ องค์ที่สองครับผม โห
นะครับ
นะครับ
อืม ต้อยคนตาดีๆเบิ่งครับแต่ว่าผมเบิ่งได้อยู่แต่ว่าก็บ่มั่นใจ
หลวงพ่อพระอุปชา ประชายุ่นอุตโม
นะท่องอยู่ตึง
ตำบลดอนหัวอำเภอเคืองในอุบลราชธานีครับเป็นพระอุบล
โอ้มาไกลด้วยดิ
พระจากอุบลนะครับอืม
ครับ
เดี๋ยวครับเป็นพระองค์ที่สองของเราวันนี้นะครับ บอกว่าคุณเต้เมื่อกี้
นี่ครับ เหรียญบาทเรือหงส์ เห็นปะ
เจอแล้วครับค่าสี่สิบปลายๆนะครับ โอ้ทางนู้นเจอเหรียญบาทครับทางนู้น โอ้นี่ครับเหรียญสิบบาทครับผม
ได้เหรียญสิบบาทแล้วไปเร็ว เอาเหรียญยี่สิบบาท
เหรียญสิบครับผม ได้เหรียญอะไรครับนั่นเหรียญห้าสิบตังค์เก่า เอาไปดูนะไปดูไปดูไปดู สมกับเป็นโรงเรียนโบราณนะครับ
พวกสิเลือกแค่
ทันอยู่นะพ่อ
ทันอยู่
แล้วอาจารย์ที่สามแล้วมันนี่
อืม ได้ละ
อยู่ยังลึกเลยพุ่นน่ะ
แม่น
เหรียญห้าเออเหรียญบาทอยู่บน
เหรียญหยังพ่อ
ประมาณตะเรียนเงินเก่าไว้อาจารย์เรามาเงินสิบนะ
ว่า เหรียญบาทเก่าครับอันแบบเมื่อกี้
เรือหงส์บ่จ้ะ
ครับ
อ๋อ ปีใดพ่อ
จังว่า
ได้จ้ะ
ว่ามันเรื่องหงดอกมันอย่างนี้
อ๋อ โอ้ รุ่น ตัวหนังสือลบเลยจ้ะเนี่ย <chuckles>
ค่างดงามอีกแล้วครับเจ็ดสิบเก้า เก้าสิบโอ้ยเจ็ดสิบเก้า แปดสิบ เจ็ดสิบเก้านะครับนิ่งๆเลย ดูแล้วจะเป็นพระเครื่ององค์ที่สามของเราหรือเปล่าวันนี้ อยู่ลึกเหมือนกันนะต้องค่อยๆ โอ้นี่ครับ สาธุ เป็นพระองค์ที่สามครับวันนี้ ดูดูครับเป็นหลวงพ่ออะไร เป็นพระองค์ที่สามนะครับวันนี้แต่ว่าเราต้องไปดูก่อนว่าไปล้างดูว่าเป็นพระอะไรนะครับ โอเคครับผม
หลวงปู่แหวนครับ ว้าว
อืม จ้ะพ่อ
ข้างหลังครับ
อ๋อ มีครุฑพร้อม
ครับ
รวนมากอาจจะเป็นฝาไม่รู้นะ ค่าเก้าสิบกว่าครับโดดไปโดดมานะ อาจจะเป็นฝาสนิมนะ หรือไม่งั้นก็อาจจะเป็นเหรียญที่อยู่หลายเหรียญนะครับ ค่าโดดไปโดดมา โอ้โหเพชรครับเพชร <laughs> อัญมณีนะ แห่งท้องทะเล My heart will go on แต้ว <laughs> ค่าที่เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ดครับ เก้าสิบเอ็ดเก้าสิบ เฮ้ย โอ้โหสับโดนเลยครับอือหือ สับแม่นไป เหรียญห้าบาทครับผม โอเคครับ ค่าสามสิบกว่าๆนะครับ สามสิบไปปลายสี่สิบแล้ว ค่าตัวเลขวิ่งเยอะเหลือเกิน จะเป็นฝาถ้าเป็นขยะ
ขึ้นมา
โอ้ โอ้ เป็นเหรียญบาทตาแผ่นดินครับ อืม ครับ ปีสองพันห้าร้อยห้าครับมงกุฎตรงยอยักษ์หรือเปล่า ไม่ตรงครับโอ้ถ้ามงกุฎตรงยอยักษ์นี่เป็นแสนนะ นี่รุ่นธรรมดานะครับโอเคครับผม ค่าอยู่ห้าสิบปลายๆนะครับแต่ว่า ค่อนข้างจะเสียงนุ่มนะ ห้าสิบแปดห้าสิบเก้าหกสิบครับ มาลุ้นกันครับว่าจะเป็นอะไร อะไรเนี่ย โอ้ เป็นปลาชีครับผมอือโบราณครับ สำริดหรือเปล่า โอ้ยมีห่วงด้วย อืม โอเคครับผม <laughs> ครับชมผลงานคุณตู่ครับเป็นไงวันนี้เจ้าบ่ายครับ
ยี่สิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์
ยี่สิบเอ็ดบาทครับ
ได้ได้ของเก่าโชว์โชว์ของเก่าครับโชว์ของเก่าเลย
เหรียญพระ เหรียญพระหนึ่งองค์
พระหนึ่งเหรียญ
ช่วงเก่า
มีเหรียญเก่าครับเหรียญเก่า
ทางหน้าหลังพร้อม เอาเอาใกล้ๆเลย
ครับนี่เป็นหลวงปู่แหวนนะหลวงปู่แหวน
แหวน
นะแล้วก็มีเหรียญในโชว์เหรียญในเหรียญเก่า นี่เป็นบาท บาทหลังวัดนะครับบาทหลังวัดอันนี้เป็น บาทเรือหงส์อะปีสองศูนย์ นี่ปีสองห้านะ
ว้าว
นี่ครับ แล้วก็ได้อะไรเนี่ย นี่เป็นห้าสิบสตางค์ครับปีสองพันห้าร้อยแต่ว่าเป็นตัวบางนะถ้าเป็นตัวหนาก็หลักพันนะครับแหวน อันนี้อันนี้พูดไม่เก่งครับแต่รักหมดใจ <laughs> ได้เท่าไหร่พี่เอ็ดบาท
ยี่สิบบาทครับ
ยี่สิบเอ็ดบาทยี่สิบสองบาทประมาณนี้แหละครับ
อ๋อยี่สิบสองบาทครับ เมื่อวานมาแอบเอาไปแล้วเมื่อวานได้ไปเท่าไหร่เมื่อวาน
เกือบร้อยครับเกือบร้อย
เกือบร้อย มาแอบไปรอบนึงแล้ว ครับผลงานของผมนะครับก็
โอ้เดี๋ยวหันประหลัดขิก
ได้พระสามนะครับ นี่ประหลัดขิกหนึ่งครับ
จะพอไปเบิ้งคนนั้นนั่นเป็นไทยอยู่
ถ่ายคลิปอยู่
นี่ประหลัดขิกหนึ่งนะครับ พระสาม
ถ่ายคลิปอยู่พอไป
ได้เงินมาเท่าไหร่เดี๋ยว นี่บาท อ่า ตาแผ่นดินนะครับ สองพันห้าร้อยห้า ได้มาทั้งหมด สิบยี่สามสี่ห้าหกเจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบเอ็ด เดี๋ยวนับก่อนเจ็ดสอง
กันพันแปด
เก้าสิบเก้าเอ็ดเก้าสองเก้าสิบสามบาทครับเก้าสิบสามบาทพระ
โอ้เกือบร้อย
สามองค์นะครับแล้วก็ปลาคิกหนึ่งโอเคครับผม
โอ้ร้อยกว่าบาท
ครับสนใจสั่งซื้อเครื่องตรวจจับโลหะครับติดต่อได้ด้านล่างนี้เลยครับขึ้นมา ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในคราวหน้า เดี๋ยวมาดูกันว่า อี พี หน้าผมจะพาท่านไปล่าสมบัติที่ไหนนะครับ อี พี นี้สวัสดีครับผม ครับ
A1MAX ลึกกว่าถูกกว่าราคาเพียง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท เอ วัน Pro จานกันน้ำราคาเพียง สองพันเก้าร้อย บาท X ห้า หาทองระดับนักล่ามืออาชีพราคาเพียง หกพันเก้าร้อย บาท Q สามสิบ ราคาเพียง หนึ่งหมื่นสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แถมตัวชี้เป้ากันน้ำ